NETA พาสื่อมวลชนทดลองขับ NETA X บนถนนจริง เส้นทางกรุงเทพบางแสน จังหวัดชลบุรี NETA Auto Thailand เชิญสื่อมวลชนทุกแขนง ร่วมเดินทางสัมผัสและพิสูจน์สมรรถนะ NETA X Crossover เอส ยู วี ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปไม่นานนี้ และได้รับเสียงตอบรับที่ค่อนข้างดีจากผู้บริโภคชาวไทย โดยใช้เส้นทางจากกรุงเทพ มุ่งหน้าสู่บางแสนจังหวัดชลบุรี รวมระยะทางไปกลับกว่า สองร้อย กิโลเมตรสำหรับ NETA X นั้นได้รับการออกแบบภายใต้แนวคิดและสโลแกน เติมเต็มทุกโมเมนต์กับนิยามใหม่ของความกว้าง ซึ่งเหมาะกับทุกครอบครัว ดูแลง่าย ชูจุดเด่นด้านพื้นที่ภายในห้องโดยสารที่กว้างขวางนั่งสบาย มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย ให้ความมั่นใจในการขับขี่ด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ เอ ดัส ระดับ สองจุดศูนย์ รวมถึงการติดตั้งระบบความปลอดภัยที่ครบครัน โดยมาพร้อมระบบส่งกำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยสิบ นิวตันเมตร ทำความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ให้อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาเพียง เก้าจุดห้า วินาที แบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออน มีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ ผ่านการรับรองมาตรฐานกันน้ำและกันฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด NETA X ได้รับการออกแบบภายใต้แนวคิดและสโลแกน เติมเต็มทุกโมเมนต์กับนิยามใหม่ของความกว้าง มิติตัวรถนั้นกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ยาว สี่พันหกร้อยสิบเก้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด มิลลิเมตร ความยาวฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ความสูงใต้ท้องรถ หนึ่งร้อยห้าสิบหก มิลลิเมตร ใส่ยางขนาด สองสองห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ดีไซน์ภายนอกของ NETA X ดูทันสมัยและหรูหราตามสไตล์รถ อี วี ไฟหน้าและไฟท้าย รวมถึงไฟส่องสว่าง Daytime Running Light เป็นแบบ แอล อี ดี จุดเด่นด้านท้ายรถอยู่ที่ไฟท้ายแนวเส้นยาวตลอดแบบ Tail Light ให้ความโฉบเฉี่ยวคล้ายรถยุโรป ส่วนด้านบนหลังคา ติดตั้งกระจกซันรูฟแบบพาโนรามา พร้อมม่านบังแดดไฟฟ้า ภายในห้องโดยสาร ชูความสะดวกสบายมาพร้อมสีสันที่ลงตัวดูหรูหรายิ่งขึ้นด้วยการคัดสรรวัสดุบุนุ่มมาใช้ในแผงคอนโซลหน้า คอนโซลกลาง แผงประตู หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ถึง สิบห้าจุดหก นิ้ว มองเห็นได้ชัดเจน มีการออกแบบหน้าจอให้ใช้งานง่าย และมีระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย สำหรับ NETA X นั้นมีให้เลือก สอง รุ่นย่อย ได้แก่รุ่น Comfort มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตไอออนขนาด ห้าสิบเอ็ดจุดแปด กิโลวัตต์อาว ให้ระยะทางวิ่งสูงสุด สี่ร้อยหนึ่ง กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี และรุ่น Smart จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาด หกสิบสอง กิโลวัตต์อาว ให้ระยะทางวิ่งสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นอกจากนี้ NETA X ยังตอบโจทย์นักเดินทางสมัยใหม่ ด้วยฟังก์ชัน วี ทู แอล หรือ Vehicle to Load สามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยกำลังสูงสุดถึง สามพันสามร้อย วัตต์เลยทีเดียว